ตำบลนาเกาะเป็นหนึ่งใน9ตำบลของอำเภอหล่มเก่า ตำบลนาเกาะมีความเหมาะสมในการเข้า รับการคัดเลือกตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพราะมีจุดเด่นที่สำคัญใน2เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตซึ่งมีครบทุกหมู่บ้านและผลกำเนินการก็เป็นไปใน ด้วยดีถึงระดับดีมากนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสัมมาชีพนะครับก็มีการดำเนินการในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพในทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
ตำบลนาเกาะ ใช้หลักการบริหารแบบการมีส่วนร่วม ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักประชาธิปไตย ทั้งในส่วนของท้องถิ่น ท้องที่ และภาคประชาชน ยึดหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี จุดแข็งของตำบลนาเกาะ คือเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรม มีกลุ่มองค์กรที่มีความเข้มแข็ง โดยเฉพาะกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มกองทุนต่างๆ ที่มีอยู่ทุกหมู่บ้าน ทุกคนมีส่วนร่วมในการเสนอและแก้ไขปัญหา เมื่อมีการจัดทำแผนของแต่ละหมู่บ้าน จะเน้นลำดับความสำคัญของปัญหา โดยประชาชนในหมู่บ้านเป็นผู้ร่วมกันกำหนด
ตำบลของนาเกาะมีความเข้มแข็งก็คือเรื่องเป็นหมู่บ้านสัมมาชีพ เกิดขึ้นทุกหมู่บ้านในตำบลนะครับ ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ คนในชุมชนได้มีอาชีพ และก็สร้างรายได้ให้เกิด แก่คนในชุมชนนะครับ
การดำเนินชีวิตผ่านมิติความมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืน ตำบลนาเกาะเป็นตำบลที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ มีการพึ่งพาตนเองในแต่ละบ้าน จะมีการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ แปรรูปถนอมอาหารไว้รับประทานเอง ในหมู่บ้านทุกหมู่บ้านจะมีการสนับสนุนองค์ความรู้ให้แก่ชาวบ้าน โดยปราชญ์ชุมชน และการสนับสนุนวิทยากรจากภาคีเครือข่าย นำไปสู่ความมั่นคงทางอาหารที่ยั่งยืน การสร้างความปรองดองสามัคคี เป็นสิ่งที่ทุกหมู่บ้านให้ความสำคัญ การให้ประชาชนมีส่วนร่วมมีบทบาทในชุมชน จะทำให้ประชาชนเกิดความหวงแหน เกิดความสามัคคี ซึ่งจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในทุกๆด้าน เช่น ปัญหายาเสพติด ปัญหาสิ่งแวดล้อม ความเหลื่อมล้ำทางสังคม เป็นต้น
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่